สวัสดีครับพี่น้อง
ลูกชาย
พากย์หน่อยเหรอ มาทำอะไร
ลูกชายกับน้าสอนรามเพิ่น ไอ้เฒ่าสอน
พาลูกชายมาเที่ยวพี่น้อง ใช่ พี่น้าเพิ่นมาเที่ยว
ลูกชายยายนามาจากเมืองไทย ก็เลยจะไปหนองปิงกัน ไป
รอป้าๆ อยู่
รอพวกป้าๆ ป้าหมู พวกน้องโมเข้ามากัน
หนาวเด้อ
หนาวมาก
บ่มากหรอก พอดี
ยายนาหนาวมาก
พี่นาหนาวมาก แต่วัยรุ่นน่ะพอดี
ให้ดูบรรยากาศ
คนเยอะ วันนี้วันอาทิตย์คนเยอะ
คนวันอาทิตย์คนเยอะมาก คนกำลังจะไป แต่กลุ่มนี้เขาจะไปเดินนะคะ กลุ่มนี้เขาจะเดินไป เขาเก่งมากเลยนะ เขาเดินขึ้นเขาหนองปิงอ่ะ เดินขึ้นเขา แต่ยายนานั่งกระเช้า <laughs> ยายนาไม่สู้นะคะ ไม่สู้จริงๆ ก็พวกพี่ๆ ป้าๆ น้าอาเนี่ย เขาที่เห็นในข้างหลังนี่นะ เขาเดินไปนะคะ เขาเก่งมากเลย ยายนายอมรับเลยนะ เก่งมาก เก่งมากเลยนะคะ แต่ยายนาไม่ไหวนะ ลูกชายมาเที่ยวก็กลับวันที่ 17 17 ยายนาก็จะไปส่งที่สนามบิน มาประมาณ 7-8 วัน เพราะว่าเขาก็มีงานมีการทำก็เลยให้มาเที่ยว เมื่อวานน้าสาวเพิ่นพาไปประเทศจีน ไปกินของที่เซินเจิ้น ไปออกลงจากเครื่องบินปุ๊บ ก็มาเลยไปเซินเจิ้นเลย ก็คือไปเที่ยวเมืองจีน น้าเพิ่นพาไปกินข้าว ไปกิน KFC ไปกินอะไรที่เป็นของทางนู้นแหละ เพิ่นว่าถูกมาก เพิ่นว่าถาดอย่างใหญ่เลย กินกันสามคนแค่ไม่กี่เหรียญเอง เพิ่นว่า นั่นแหละ แต่ที่ฮ่องกงอาหารการกินก็ยังอยู่ในระดับกลางๆ นะคะ ไม่ถือว่าถูกมากหรือว่าแพงมากนะ ก็ยังถือว่ายังอยู่ในระดับกลางๆ วันนี้ก็พากันไปเที่ยว เดี๋ยวขึ้นกระเช้าจะถ่ายให้ทุกคนดูนะคะ ยายนาให้ดูบริเวณ อันนี้คือเป็นต้งช้งเห็นไหมคะ เขาจะเขียนว่าต้งช้ง รถไฟใต้ดิน
ทำไมไม่คุยอ่ะ
คุยแล้ว คุยอยู่
เหรอ
เอา 3 นาทีนะ
เออ 3 นาที
ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว
เอามาสัมภาษณ์ลูกดิ มาเที่ยวฮ่องกงเป็นไงบ้าง
มันไม่สัมภาษณ์ดอก
ก็ต้องสัมภาษณ์ลูกว่าเป็นไงบ้าง มาฮ่องกงเหมือนบ้านเราไหม บรรยากาศเป็นยังไง
เดี๋ยวให้ โอ้ย หนาวพี่น้องเอ้ย ลม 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 โอ้ย ลมมากเลย
แรงมาก
โอ้ ปลิวแล้วเนี่ย ยายนาปลิวแล้ว
ชิว
อย่ามาว่าว่าพอเชื่อดอก
พออยู่
บ่พอเชื่อดอก
ก็ไม่รู้ไปทั้งคอ
แค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายกัน บ๊ายบาย